สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ วันนี้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับกับ นางเอกหมอลำน้องป๋อมแป๋มเพชรบ้านแพงหรือนางสาวอติพรนะครับ เหตุเกิดที่สกลนครนะครับ น้องป๋อมแปมได้โพสต์ดังนี้นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตวัย ยี่สิบห้า ปี รถคันหน้าเบรกกระทันหันคันที่สองที่สามชนกัน รถกระบะบรรทุกน้ำมันเบนซินมาสามร้อยลิตร ดีแค่ไหนที่ไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงกว่านี้ คนปลอดภัยก็ดีแล้วซึ่งหลังจากที่น้องป๋อมแปมได้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะครับก็ได้มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆได้คอมเมนต์ไปให้กำลังใจกันมากมายเลยนะครับส่วนใหญ่ก็บอกว่าฟาดเคราะห์ลูกสาวเอ้ยนะขอให้ปลอดภัย อย่าได้เป็นอะไรนะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจน้องป๋อมแปมเนาะหน้ารถของน้องป๋อมแปมนี่ยับเยินเลยนะครับทะเบียนรถก็เจ็ดสามเก้าหกนะครับ เป็นช่วงที่วัยเบญจเพสพอดีเนาะอุบัติเหตุนี่มันเกิดได้ทุกเวลานะครับโดยที่เราไม่คาดฝันนะครับ เราไปไหนมาไหนเราจะต้องระมัดระวังนะครับ อุบัติเหตุเนี่ย แม้ว่าเราจะระมัดระวังนะครับ บางทีคนอื่น ทำให้เกิดขึ้นทำให้เรานี่พลอยซวยไปด้วยนะครับบางทีอุบัติเหตุนี่มันมันไม่ใช่เกิดจากเรานะครับแต่ว่ามันได้รับจากคนอื่นเนาะ ในช่วงวัยเบญจเพสแบบนี้แหละครับไม่ว่าใครก็ตามนะจะต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัยเบญจเพสนะครับบางคนก็ ประสบสิ่งดีนะสิ่งดีทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองบางคนก็มีโชคมีลาภถูกเลขถูกหวยนะครับบางคนก็ประสบเคราะห์กรรมเกี่ยวกับเบญจเพสเนี่ยเสียชีวิตนะครับมีเยอะเลยที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุรถชนหรือว่า ขับมอเตอร์ไซค์ไปชนกันลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่นี่วัยเบญจเพสนี่ทางพระเขาบอกให้ระมัดระวังนะครับการจะไปไหนมาไหนให้ระมัด ให้ระมัดระวังตัวเองให้มากๆนะครับคนในวัยเบญจเพสเนี่ย สำหรับน้องป๋อมแปมเองก็ปลอดภัยดีก็โชคดีนะครับก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะครับบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต่างๆนี่ก็เป็นห่วงเป็นใยน้องป๋อมแปมเป็นอย่างมากเลยนะครับ โพสต์เข้าไปให้กำลังใจอย่างมากเลยเพราะว่าน้องป๋อมแปมเนี่ยน้องเป็นนางเอกที่นิสัยดีมากๆเลยนะครับน้องน้องป๋อมแปมคนนี้นะครับเท่าที่ผมได้สังเกตนะครับสังเกตดูตลอดเลย หน้าตาสะสวยแล้วก็ทัศนคตินะของน้องเนี่ยจะมองโลกในแง่บวกนะครับมองโลกในแง่ดีน้องไม่เคยติฉินนินทาใครอะไรเลยนะครับน้องก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย ทัศนคติต่างๆของน้องนี่เป็นผู้ใหญ่นะครับ หลักคิดหลัก การทำ ปฏิบัติตัวของน้องเองอ่ะป๋อมแปมนี่ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าน้องวางวางตัวมาดีมากๆเลยนะครับตั้งแต่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ก็เข้ามาตามหลังอุ๋งอิ๋งก็ประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนนี่ประมาณนี้แหละเนาะน้องป๋อมแปมนี่น้องเข้ามา น้องใจน้องอ่ะน้องป๋อมแปมนะครับเฉพาะน้องป๋อมแปมนี้ ใจของน้องน่ะศรัทธาในผู้บริหารในตัวบอสโจนะครับ น้องเชื่อมั่นว่าบอสโจนี่จะนำองค์กรไปสู่ความเจริญได้นะครับดูสิมันยังไม่เคยมีนางเอกหมอลำคนไหนเลยนะครับที่กล้า ทำสัญญาถึงสิบปีกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็มีน้องป๋อมแปมนี่แหละครับเป็นคนแรกเลยนะครับ เพราะว่าน้องนี่ศรัทธาในตัวผู้บริหารและก็ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเขาเรียกไอดอลของ พี่ป๋อมแปมนะเนี่ยพี่ป๋อมแปมนี่ ปลื้มมากๆเลยน้องอุ๋งอิ๋งนะ เวลาอุ๋งอิ๋งไปไหนนี่ ป๋อมแปมจะไปถ่ายคลิปเป็นประจำเลยที่ผมสอดส่องดูช่องของป๋อมแปมนะ <laughs> ป๋อมแปมนี่จะไปถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งตลอดเลยนะ การทำตัวนิสัยต่างๆนี่เข้ากับผู้ใหญ่ในวงได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะพ่อการชัยวิไลศิลป์นี่น้องป๋อมแปมนี่ถือว่าเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งของพ่อการชัยเลยก็ว่าได้เนาะ ในความสนิทสนมกับผู้ใหญ่ในวงเนาะน้องป๋อมแปมเองก็ เป็นคนที่วางเนื้อวางตัวดีเนาะนิสัยใจคอก็เป็นคนที่ นิสัยเรียบร้อยเนาะเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีนะครับ ก็น้องป๋อมแปมเองก็ถูกวางตัว ไปอยู่วงสองใช่ไหมอืมก็ไม่แน่นะครับทัศนคติ มุมมองที่ดีลักษณะนี้นะครับน่าจะเป็นผู้นำเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนางเอกหมอลำเพลงหมอลำรุ่นน้องๆที่อยู่ในวงสองนะครับน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะว่าทัศนคติต่างๆของน้องป๋อมแปมนี่ดีนะครับมองโลกในแง่ดีนะไม่ได้มองใครในเชิงที่ทางลบนะมองแต่ดีๆทั้งนั้นเลยเป็นคนที่ไม่คิดลบทำให้ชีวิตมีความสุขนะครับมองโลกในแง่ดีนี่แหละครับสิ่งที่น้องป๋อมแปมนี่มองโลกในแง่ดีนี่แหละครับสำคัญมากเลยที่บอสโจให้ไปอยู่วงสองนะครับเพื่อจะได้เป็นเยี่ยงอย่างหรือว่าเป็นผู้นำของน้องๆในวงที่สองนะครับ อนาคตไม่แน่นะครับน้องป๋อมแปมนี้ถ้าทำตัว ลักษณะนิสัยเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปไหนแบบนี้นะครับไม่แน่อนาคต ไปไกลนะครับคนที่มีลักษณะ นิสัยแล้วก็ทัศนคติในเชิงบวกนี่มักจะเจริญก้าวหน้านะครับ แต่หากคนใดนางเอกหมอลำพระเอกหมอลำคนไหนก็ตามที่มีทัศนคติที่คิดลบนะครับจะไปไม่ไกลนะครับมันจะต้องมองในมุมมองของตนเองแล้วก็มอง ของความเป็นจริงนะมองโลกกว้างนะครับบางคนอาจจะคิดแคบ คือทัศนคติคับแคบ นะครับ ดีแล้วล่ะที่น้องป๋อมแปมไม่เป็นอะไรเนาะก็โชคดีไปเนาะสำหรับคู่กรณีก็ ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับรถของน้องป๋อมแปมก็น่าจะมีประกันเนาะคงไม่เสียหายคงไม่หนักหนานะครับ